อ่ากลับสบายดีท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับช่อง
สองสี่ สุดท้ายนะ
ไอไซ Channel คือเก่าเนาะมื้อนี้ก็เฮาก็สิมาสอนขื้นจอมชิงเนาะแบบแบบที่ว่าสิว่ามั่วก็บ่มั่วเนาะก็ว่ามีช่วงเนาะเพราะว่าถ้าแนะนำนี่ช่วงท้ายเนาะอาจสิดีเนาะช่วงท้ายของคลิปประมาณนาทีที่สิบเอ็ด สิบสองเนาะอาจสิเข้าใจได้ง่ายกว่าช่วงข้างหน้านี่ <laughs> ช่วงข้างหน้านี่อาจสิมั่วแฮง
สอดเข้าสองเส้นข้างล่าง
เป็นแนวใดเนาะ
แบบนี้
สิล่วงหรือสิรอดมาลุ้นกันเลยโอเคเนาะไปรับชมกันเลยอ่ามื้อนี้ก็กราบสบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนเนาะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอไซ Channel คือเก่าคือเดิมมื้อนี้ก็สิมาสอนขื้นจอมชิงเนาะอ่าเฮามาเบิ่งอุปกรณ์เนาะบาดนี้อุปกรณ์ของเฮานี่สิเป็นไม้เนาะไม้เราเอาแทนเข็มหรือว่าใส่เข็มก็ได้แต่ว่านี่ใส่ไม้เอาเข็มเข็มบ่มีเนาะใส่ไปก่อนแล้วก็อย่างที่สองเนาะเชือกเชือกนี่เชือกขบสี่เนาะเป็นเชือกน้อยแต่ว่าบ่แห้งปานใดพอดีสานแล้วก็กระไพไว้ไว้ตัดไว้ตัดเชือกเนี่ยเนาะแล้วก็กัวกัวหรือว่าสิเป็นลูกแหลูกมองลูกแหลนนั่นล่ะคล้องไว้โดยเฉพาะแล้วก็ไม้เนาะไม้นี่บ่ได้แทกเนาะประมาณสองนิ้วเกือบสองนิ้วเนาะแต่บ่ฮู้จักเซนแต่ว่าเป็นตาที่แทกไว้ประมาณสองนิ้วหรือนิ้วครึ่งนี่แหละขั้นแรกเราก็เชือกมัดเนาะโดยสูตรของเราเราสิเฮ็ดแบบนี้ในการมัดท้ายเกี่ยวแบบนี้เลยนะเพราะว่าเวลายามเราสานนี่อย่าเกาะน้อยเกาะโบเพราะว่าบ่ได้ใส่เข็มแต่นี่เรียบร้อยความยาวของเชือกนี่ก็สิเอาประมาณเกือบวาพุ่นเลยเนาะมาขั้นแรกเราก็มามัดโอเคมัดแล้วแล้วก็สิเป็นแบบนี้เนาะนี่มัดไว้มีโปรนิดนึงเดี๋ยวขอตัดขออนุญาตตัดแบบนึงอ๋อส่วนนี้ก็เป็นวัดนะลมหนาวมาเออปรับก่อนโอเคมาเรามาเริ่มกันนะบัดอัน โอเคเนาะ เราเริ่มไม้ทาบเนาะ เกี่ยวจับเชือกแล้วเกี่ยวขึ้นหลังแล้วก็นี่นี่ไว้ แล้วก็สอดสอดเข็มทางกลางนะ นี่ ให้เห็นทางกลางเนาะ แล้วก็เอาเข็มนะเกาะออกมาแบบนี้ ชึบโอเคดึงดึงเลยนะดึงให้เข็ม โอเคปรับก่อน ปรับก่อนนิดนึง โอเค ได้แล้วเนาะบัดนี้ เอาหัวโปมือจับไว้ จับไว้แบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปก่อนทางหลัง กล้องบ่โฟกัสเนาะตอนนี้ โอ้ยกล้องบ่โฟกัสเดี๋ยว มันจะเป็นสองเชือกสองเส้นเนาะที่ว่าบ่ยากกัน หัวโปมือกดไว้แบบนี้นะ จึ๊บแล้วก็ จับเชือกเนาะ อ้อมอ้อมมาทางหัวโปมือทางหลังนะ แล้วก็ แล้วก็สอดเนาะสอดสอดเข็มมันจากทางหลัง สอดมันจะเป็นเชือกสองเส้นเนาะสอดออกมาจึ๊บ ขอไม่ยาก โอเคดึง อ่าเราก็ดึงเส้นของเราเอาหัวโปมือข่มไว้รอบแรกเนาะ ปรับนิดนึง มาดึงให้เข่งเนาะ แล้วก็ดึงเส้น เชือกปลายเข็มส่วนเข็มเนาะดึงเข้าแห้งๆเลย โอเคเนาะเราจะได้เป็นล็อกนะ โอเคได้หูหนึ่งแล้ว หรือว่าตาหนึ่งนั่นเองนี่มันจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเราล็อกแล้วนะมันจะบ่รูดเนาะโอ้ยกล้องบ่โฟกัสอีกละ ต้องขออภัยนำนะ นี่กล้องบ่โฟกัสเลยรอบนี้ แบบนี้แบบนี้ บ่โฟกัสเลย สิได้ประมาณนี้นะ โอเค มาเอามา ต่อกันเลยบาทนี้ กับตาที่สองนะ คือเก่าแล้วนะเห็ดแบบนี้ จับส่วน จนเสือกตัวนี้แล้วก็ หนึ่งขึ้นหลังคือเก่านะนี่ จับแบบนี้ วาบขึ้นหลัง ถ้าตั้งกลางนะแล้วก็เอาเข็มเจาะเจาะ ออกมาจากทางกลางคือเก่า แบบนี้แล้วก็ดึงแชวบ แล้วก็ปั๊บให้มันเลี่ยงนะเดี๋ยวรูดรูดมาให้มันเลี่ยงกันแบบนี้ เดี๋ยวเริ่มเลี่ยงกันละ แล้วก็ล็อกคือเก่านะเอา จับเส้นส่วนเชือกตัวนี้นะอ้อมมาทางนี้อ้อมมาทางหัวโปมือนะแล้วก็ สอดจากทางหลัง คือเก่ากันแล้วนะ สอดแบบนี้ชึบ แล้วก็ดึงตัวนี้ให้เข่งเนาะหน่อยมันสิ บ่งามนะ ดึงจูด ชิบโอเคได้ตาที่สอง
กล้องคือบ่อยากโฟกัส
มานะก็มาต่อเรื่อยๆนะเพราะว่าผิดพลาดหลายประการ <laughs> มั่วเยอะ กามารอบนี้อาจสิพยายามสอนให้เข้าใจที่สุดเนาะผู้ใดที่เป็นแล้วก็เบิ่งเป็นแนวทางไว้เฮาเองก็ยังบ่ทันได้เก่งแฮงเนาะเพราะว่า
เนาะ เชือก เกี่ยวลงแบบนี้เนาะ
บ่ได้สานถึงนี่เนาะจับ
เกาะขึ้นหลัง
จับอ้อมมาทางหลังแบบนี้คือเก่าเนาะ
เกาะขึ้นหลังแบบนี้
แบบนี้
จึ๊บแบบนี้
แล้วก็เข็มเนาะ
สอดเชือกแบบนี้เนาะ
โอ้ยเสือกเข็มมาแบบนี้โอเคดึง
เกาะมาเลยเนาะ
ดึงแบบนี้จัดเรียงเนาะ
เชือกมันน้อย
แบบนี้ เรียงให้เข้าแถวเพื่อน
เนาะ อึบอึบ
ปึ๊บ
แบบนี้
นี่เนาะเฮาสิได้เป็นปอกเนาะมันสิเป็นเชือกสองเส้นเนาะเนาะสองเส้นที่ว่าบ่ได้หยักเฮาก็อ้อมหัวโปมือทางหลังแบบนี้นะนี่แล้วก็สอดขึ้นหลัง
ทางหลังยังได้ละหลอก อ้อมหัวมือเนาะ แบบนี้ สอดมาแบบนี้
สอดเอาสองเส้นทางหน้า
นี่เนาะ
นี่แบบนี้เนาะ
สอด
นี่รอบนี้กล้องเห็นอยู่แต่ว่าอาจสิบ่ชัดแฮง
ดึงความมา
ดึงมาเลยเนาะหัวโปมือเฮาบ่พาปะเนาะ
เอาจับตัวนี้ก่อนเนาะบ่พาปล่อยเด้
นี่ดึงให้เข่งแล้วก็ลูดบาดเดียว
นี่เรียบร้อย
ชึบ โอเคนี่
นี่
ปรับให้มันแน่นนะ
สองสี่หกแปดแปดหูแล้วเนาะ
กันรูด แต่รูดนี่บ่งามเลย
เสร็จแล้วล่ะ
มา
เฮ็ดให้เบิ่งเลยนะสิบห้าเลย
มาตานี้ยังได้ถอดอยู่
แต้มฮะ
ฮึบแบบเก่าเนาะก็ก็ได้มาทางกลางแบบนี้
อันนี้ก็อาจสิสอนแบบทุลักทุเลนะตัวเองกันตัวเองก็หาก็เป็น
แล้วก็ ดึง ดึงให้เข่งคือเก่าแล้วนะเห็นแบบนี้จน
ดึงแบบนี้
จนสุดเลย
บ่ยากเลยเนาะ
แต่ว่าอย่าลืมล็อกอันนี้แล้วก็อ้อมหัวโปมือแบบนี้คือเก่า
บ่ยากแต่ว่าถ้าผิดมานี่ก็ ยากพอสมควร
ชื่อแทง
แบบนี้สอดทางหลังเนาะ
อุ้ยแทงผิดฮึบ
เชือกนี่
โอเคนะ
เอาความมาแบบนี้
เสือกความไปพังนั่นถ้าบอกความนี่มันสิบ่ล็อกเลยเนาะโอเคเราก็ถอดออกมาละได้แบบนี้นะหากันได้ครึ่งหนึ่งนะยังหมดแล้วโอเคเห็นมาวะอุ้ยสวยอยู่นะยังหมดแล้วนะโอ้ยเป็นไงวะโฟกัสมาเอามาต่อกันเลยแบบนี้ก็แบบขั้นแรกเลยเนาะแบบเห็ดคือตอนแรกเลยต่อแต่ว่าเฮาทาบแบบนี้เฮาสานมาแล้วซื่อๆมานะนี่บอกอีกหนึ่งครั้งเอาออมาทางหลังแบบนี้รอบนี้อาจสิเห็นง่ายชึบเข็มเข็มเนาะเจาะทางกลางฮึบเจาะมาแบบนี้แล้วก็ดึงดึงนะปรับคักๆแล้วก็จึงดึงเนาะเพื่อความงามเพื่อความสวยงามหรือปรับหน่อยนึงโอ้ยถ้ามีเสียงรถก็ขอโทษขออภัยนำเนาะที่เป็นช่วงที่ว่าคนออกไร่ออกนาฮึบอ้อมหลังแบบนี้แล้วก็สอดสอดสองเส้นนะคือเก่าชึบเฮ้ ฝึกเรื่อยๆเนาะเพราะว่าแบบนี้มัน มันเฮ็ดคำว่าไปปุบปับให้มันเป็นเลยมันก็ยากยากเนาะต้องลองผิดลองถูกนะ โต เฮาเองเฮาก็ยังผิดหลายเทื่อ โอเคชึบ สอดล็อกนะคันเฮาบ่ล็อกนี่แม่นรูดเนาะรูดแม่น บ่ บ่งามเลยนะโอเคล็อกจึ๊บ มา เบิ่งกัน เดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่ นี่เนาะเฮาก็ต่อหูที่สองเลยเนาะบาดนี้ ปรับความนิดนึง คือ สิสานชิงนกกระทาก็ได้เนาะแต่ว่ามีแต่เอา เป็นตาใหญ่ขึ้นซื่อๆ เฮ็ดไม้ใหญ่กว่านี้นี่สอดขึ้นหลังนะ โอ้ยปรับ ยังบ่ค่อยคุ้นชินกับการถ่ายคลิปแบบนี้นะ แต่ว่าก็สิพยายาม โอเค แบบนี้นะได้แบบนี้แล้วก็สอดทางกลาง ความเสือกสั้นเนี่ยเนาะสิสิสามารถเบิ่งง่ายเสือกบ่ยาวแล้วก็ดึง เรียงเป็นแถวแบบนี้แล้วก็ ต่อจากหลังจากเป็นแบบนี้แล้วก็ หัวโปมือ หัวโปมือจับเสือกไว้แบบนี้นะ นี่แบบนี้ จับไว้แน่น แล้วก็ อ้อมทั้งหลังเลยนะให้เบิ่งก่อน ก่อนที่อ้อมให้เบิ่งก่อน นี่นะมันจะเป็นเสือกที่ว่าบ่ได้หยักกันไว้นะ โอเค กล้องบ่โฟกัส <laughs> โอ้ย สอดเข้าทั้งหลังแบบนี้นะ แบบนี้แบบนี้เห็นเด้รอบนี้เห็นคัก แบบนี้เนาะสอดเข้าสองเส้นทั้งหน้าเลยเนาะนี่สองเส้นนี่ นี่มันสิเป็นแบบนี้เนาะโอเค เราก็ดึงเลยเนาะดึง เราก็ดึงเสือกตัวนี้ให้มันเข่งนะ เสือกตัวเราข่มไว้แล้วก็ดึง จึ๊บ บ่ยากนะบ่ยากแล้วก็บ่ง่าย แรกๆก็อาจสิยากอยู่แต่ว่าถ้าเป็นแล้วมันก็บ่ได้ยากปานใดเนาะ โอเคเนาะ เราก็ไปเล่นต่อกันเรื่อยๆมื้อนี้เฮ็ดให้เบิ่งเลยเนาะสิบห้า สิบห้าหูหรือว่าสิบห้า ตาไปเลย ห้องหูเนาะแบบนี้ห้องเป็นหูเป็นหู นี่ นี่เนาะ เออส่วนท่านี่คืออยากใครแหน่ซะแล้วอันนี้เนาะ อ้อมคือทั้งหลังแบบนี้สอดมาสองเส้นนะเด้เด้เด้มันจะเป็นแบบนี้ โอ้ยกล้องเริ่มเห็นละ เดี๋ยวเนาะมันจะเป็นสองเส้นแบบนี้แล้วเราสอดเนาะ สอดล็อกไว้นี่เส้นนี้เอาขวาไปพักพุ่น ดึง ชึบ ชึบ โอเค ได้ไปแล้วหนึ่งตา มาไปต่อกันเรื่อย อาจสิบอกวิธีได้บ่ค่อยเก่งปานใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะเพราะว่าเราเองก็ยังบ่ค่อยชินบ่ยังบ่เคยชินเนาะเพราะว่าเพิ่งหัดเฮ็ดคลิปแบบนี้เนาะเพราะว่าส่วนหลายนี่บ่ค่อยสิเว้าหลายปานใด <laughs> มาคลิปนี้เว้าซะเกือบจบคลิปเลยอ่าสอดแบบนี้เนาะมันจะเป็นสองหัวมันนี่เนาะสอดขวามมาแบบนี้หัวโปมือเราห้ามปะนะกันปะนี่ถือว่าเชือกหลุดดึงดึงเส้นนี้เนาะอันนี้นี่เส้นทั้งลุ่มดึงเก่งหัวโปมือข่มไว้แล้วก็ดึงเลยเนาะบัดนี้ดึงเส้นนี้ฮึบโอเคอ่ามามานี่ก็ตาสุดท้ายแล้วล่ะมาอยากอ่าโอเคเขียนนะบัดมัดจบนี่เราก็มัดถบไปเลยเนาะมัดถบอัดเลยเนาะเพราะว่าเราบ่ได้นั่นอยู่แล้วนะเพราะว่าเรายังสิตัดเชือกเนาะแม่นล็อกสานล็อกแล้วก็มัดโปตันไว้นำน้อยหนึ่งเฮ็ดเป็นเลื่อนไว้กันไว้เนาะกันมันกันมันรูดเนาะแม่นละกันมันรูดกันมันไหม้อะละ <laughs> เกินสอดมาแบบนี้เนาะนี่ท้ายคลิปเราสิเบิ่งง่ายเนาะเพราะว่าต้นคลิปนี่เรายังเสือกยังยาวอยู่โอเคหมุนหมุนหมุนเยี่ยมจะสิแนวใดล่ะเด้องามอยู่มัดไว้เลยเนาะมัดเป็นโปไว้เลยทั้งส่วนเดียวอันนั้นเนาะเพราะว่าส่วนนี้เราก็บ่ได้ต่ออยู่แล้วเดี๋ยวขอปรับแป๊บหนึ่งโอเคโอ้ก็เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะจอมซิงของเราเนาะอันนี้เนาะเราก็มัดเป็นโปตันไว้เลยเนาะสองข้างแบบนี้โอ้ยกล้องบ่โฟกัสเนาะว่าโอ้ยเห็นบ่คลิปหน้านี่แม่นเราสิมาต่อให้มันยาวกว่านี้โอเคเนาะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะเพราะว่ามันคลิปยาวเกินละเดี๋ยวเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยเนาะเป็นได้ อี พี หน้าเราสิมาต่อให้มันแล้วเนาะโอเคอ่ะจะเป็นส่ำนี้เนาะไปบ๊ายบาย